สดขึ้นเลยค่ะเดี๋ยวเอาไปตำส้มตำนี่รับรองว่ากรอบอร่อยแน่นอนเจป๊ปานซื้อมะละกอมาไว้ในตู้เย็นหลายวันแล้วค่ะวันนี้ตั้งใจจะเอามาตำส้มตำแต่ว่ามะละกอมันก็จะดูแบบนิ่มๆแล้วก็ไม่สดดูแบบเนื้อยบยบวันนี้เจป๊ปานมีวิธีที่จะฟื้นคืนชีพให้มะละกอกลับมากรอบอร่อยสดใหม่เหมือนเพิ่งเด็ดมาจากต้นเลยค่ะเพื่อนๆขั้นตอนง่ายๆเดี๋ยวมาดูกันนะคะ ง่ายๆนะคะเราจะเตรียมน้ำสะอาดหนึ่งกระมังแล้วก็ใช้สิ่งนี้ปูนแดงค่ะเพื่อนๆปูนที่จะเอาไปทำน้ำปูนใสนั่นเองเราจะเอาปูนแดงเนี่ยใส่ลงไปในน้ำใส่ในถังเลยนะคะปริมาณก็ตามเหมาะสมประมาณสักหนึ่งช้อนโต๊ะก็ได้ค่ะคนให้น้ำกับปูนแดงเนี่ยละลายเป็นเนื้อเดียวกันนะคะ ได้แบบนี้แล้วเราจะเอามะละกอทั้งลูกเลยแช่ลงไปในน้ำเลยค่ะเราจะใช้กับผักทุกชนิดได้เลยนะคะจะเป็นผักใบหรือว่าผักเป็นลูกเป็นพวกแครอทจะเป็นเนื้ออื่นๆไม่ว่าจะเป็นช้เท้าหรือว่าจะเป็นมะม่วงผลไม้ต่างๆนะคะกะหล่ำปีผักกาดขาว ทุกอย่างที่เป็นผักผลหรือผักใบเราจะใช้แช่แบบนี้ได้หมดเลยนะคะแตงกวาอะไรแบบนี้ค่ะรับรองว่าเดี๋ยวจะกลับมาเต่งตึงแล้วก็กรอบอร่อยด้วยค่ะเพื่อให้ทั้งลูกมะละกอจมมิดน้ํานะคะเราก็จะหาอะไรหนักๆมาทับให้ทั้งลูกเนี่ยเขาโดนน้ําในการแช่นะคะเดี๋ยวประมาณสัก15นาทีมาดูกันค่ะผ่านมา15นาทีแล้วนะคะเรามาดูผลงานกันค่ะ โอ้โหบอกเลยค่ะว่าแค่เปลือกด้านนอกนี่แต่งตึงเลยแล้วก็ดูแบบสดขึ้นมาเลยค่ะเพื่อนๆดีมากเลยเคล็ดลับง่ายๆเองด้วยแค่น้ำปนใสที่เราแช่เอาไว้แบบนี้นะคะใช้ได้กับหลายๆผักเลยนะคะผละไม้ด้วยปูนแดงเนี่ยเวลาเขาแช่มันจะเป็นการที่จะชำระเกี่ยวกับเรื่องสารพิษแล้วก็สารตกค้างต่างๆที่อยู่ในผักผลไม้นะคะ ช่วยได้เยอะแล้วก็สดขึ้นเลยค่ะเดี๋ยวเอาไปตําส้มตามํานี่รับรองว่ากรอบอร่อยแน่นอนเราก็นำไปล้างน้ำทำความสะอาดให้เรียบร้อยอีกรอบนะคะก่อนที่จะเอามาปอกเปลือกแล้วก็เอาไปสับทำเป็นตำส้มตามําหรือว่าเอาไปทำอย่างอื่นนะคะแบบนี้ดีมากๆเลยค่ะไว้เพื่อนๆลองไปทำดูนะคะเคล็ดลับง่ายๆในการที่จะเฟรนครนชี ผักหลายอย่างที่เนื้อแข็งแบบนี้ให้กลับมาสดใหม่เหมือนเดิมหลังจากที่อยู่ในตู้เย็นแล้วเขาอาจจะเหี่ยวเฉาไม่น่าทานเจแปนก็ปอกเปลือกเลยนะคะโอ้โหเนื้อในสีน่ากินมากกรอบด้วยค่ะเพื่อนๆกรอบมากไว้เพื่อนๆ,ออนๆลองไปทําดูนะคะเคล็ดลับง่ายๆฝากติดตามครัวอร่อย,บยใบเจป๊ปานสำหรับเคล็ดลับดีๆในครัวและเมนูทำง่ายแสนอร่อยในคลิปหน้าด้วยนะคะขอบคุณมากค่ะ